สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าฟื้นระบบขนส่งมวลชนทางอากาศรับการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับภาพบรรยากาศการเดินทางของนักท่องเที่ยวจากทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยโดยเฉพาะท่าอากาศยานเปรียบเสมือนกับประตูสำคัญของประเทศไทยนะครับเราเป็นที่ทราบกันดีครับว่าจากความไม่สงบในช่วงที่ผ่านมาการเข้ามาบริหารการจัดการของทางด้านทางการตลอดจนมติต่างๆในการที่จะขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานด้านของท่าอากาศยานซึ่งทั้งหมดนั้นต้องการจะรองรับเพื่อฟื้นภาวะการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ยี่สิบหก ล้านคนเป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวเลข สองจุดสอง ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยิ่งท้าทายกว่าเดิม ถ้าการท่องเที่ยวในประเทศไทยจะฟื้นได้ต้องมีเค้กสองก้อนครับนั่นก็หมายความว่านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศและนักท่องเที่ยวคนไทยที่เที่ยวในประเทศด้วยกัน จากต่างประเทศในทุกวันนี้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดกว่าล้านล้านนะครับในขณะที่คนไทยซึ่งมีจำนวนที่เที่ยวในประเทศประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านคนครั้งใช้จ่ายอยู่ประมาณ เจ็ดแสนล้านถ้าเป้านี้เป็นไปตามเป้าหมายในปี ห้าเจ็ด นั่นคือตัวเลขเป็นประวัติการณ์ที่คนไทยจับจ่ายใช้สอยการท่องเที่ยว ส่วนปีหน้าได้ยินมาว่าตัวเลขนี้สูงมากและตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างประเทศปีหน้าก็จะขยับขึ้นไปท่ามกลางสถานการณ์ในบ้านเมืองขณะนี้ทุกคนก็ทราบกันดีครับว่ายังคงมีข้อจำกัดยังคงอยู่ในภาวะที่หลายคนก็มีข้อสงสัยคำถามว่าควรจะปรับหลายๆอย่างเป็นการปฏิรูปการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนสมบูรณ์แบบกันหรือไม่วันนี้ผมนั่งอยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญของประเทศไทยครับ อายุครบร้อยปีไปแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วประกาศศักยภาพต่างๆมากขึ้น ความโอโถงต่างๆอาคารสองที่จะเปิดใช้งานตามระยะเวลาที่คิดว่าจะเกิดขึ้นในตุลาคมจะเป็นจริงหรือไม่ สายการบินต่างๆต่างก็ย้ายมาที่นี่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสายการบินต้นทุนแบบประหยัดชื่อดังของอาเซียนก็อยู่ที่นี่หรือแม้แต่ในอนาคตก็จะมีสายการบินทยอยมามากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ครับนั่งอยู่กับผมแล้ววันนี้นะครับที่ ท่าอากาศยานของดอนเมืองซึ่งท่านแรกก็คือว่าที่เรืออากาศโทจตุรงคพลสดมณีซึ่งเป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับส่วนอีกท่านก็คือคุณอานุภาพธีรรัตน์รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและก็คือ ซี อี โอ ของสายการบินไทยแอร์เอเชียคุณทัศพล แบเลเว็ลด์นะครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นานๆจะได้มาเจอตัวจริงวงการการบินกันนะครับ เป็นไงครับในฐานะเจ้าบ้านสบายดีไหมช่วงนี้
ครับสบายดีครับก็ผู้โดยสารก็เยอะขึ้นครับมีผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นครับ
เยอะขึ้นนะ อืม
จากปีที่แล้วประมาณ สิบห้า ล้านคนนะครับปีนี้เราคาดว่าจะไปถึง
อ่าฮะ
สิบแปด ล้านคน
อืม
นะครับก็มีผู้โดยสารมากขึ้นนะครับ
ครับ
ตัวอาคารซึ่งรองรับไว้เนี่ยประมาณ สิบแปดจุดห้า ล้านนะครับก็คิดว่า
อ่าฮะ
ปีหน้าเนี่ยคงไม่พอนะครับที่จะรองรับผู้โดยสารได้นะครับก็ต้องเตรียมการที่จะขยายอาคารหลังใหม่นะครับเทอร์มินอลสองที่เราว่าคาดว่าจะเปิดนะครับในประมาณตุลานี้นะครับ
ครับ อ่า อืม
แต่อาจจะมีความล่าช้านิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามันมีอุปกรณ์บางอย่างซึ่งเราไปตรวจสอบแล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม
นะครับต้องจะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมหรือซ่อมแซมเพิ่มเติมนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็อาจจะภายเป็นปีนี้แน่นอนครับเพื่อรองรับนะครับผู้โดยสารที่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับผม
ครับ ครับฮะสิบแปดจุดล้านเมื่อสักครู่ถ้าฟังดูแล้วคุณทัศพลในฐานะผู้บริหารสายการบิน ต้นทุนที่ถือว่ามีความประหยัดที่สุดแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะมองยังไงครับว่าภาวะการท่องเที่ยวและการที่ขยายเฟสสองหรือว่าอาคารสองจะรองรับได้มากแค่ไหน
ผมว่าตอนนี้การท่องเที่ยวของเราตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็มีการชะลอลงไปนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าชะลอลงไปเนี่ยนักท่องเที่ยวโดยรวมก็ยังก็ยังทยอยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเรื่อยๆแล้วก็ก็เป็นก็เป็นเรื่องดีนะครับที่เราจะทำอาคารสองโดยเร็วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะต้องรอให้แออัดก่อนแล้วถึงมีการขยับขยาย
ครับ อืม
แต่นี่เหมือนกับเป็นครั้งแรกที่มีการขยับขยายก่อนที่จะแออัดนะครับเพื่อจะรองรับการเจริญเติบโตในอนาคตนะครับ
อ่า อ่าก็ถือว่าเป็นการทำงานเชิงรุกนะครับ
ครับผมครับ
เห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแต่ว่าท่านดูแลตลาดคนไทยในประเทศ
ครับเป็นตลาดในประเทศ
คิดยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้
ในช่วงหกเดือนแรกของปีนี้นะครับ สถานการณ์การท่องเที่ยวของตลาดในประเทศเนี่ยผมว่ายังไปได้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
ดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยมันลดลงนิดหน่อย
อ่าฮะ
นะครับประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีปัญหาทางด้านการเมืองอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนักเที่ยวก็เริ่มปรับตัวได้
ครับ ครับ อ่าฮะ
นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสถานท่องเที่ยวหลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพัทยาเชียงใหม่หัวหินชะอำภูเก็ตอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืม
นักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางตามปกตินะครับ
ครับ
โดยเฉพาะ คณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติได้ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศค่อนข้างมากนะครับคิดว่าปลายปีนี้ตัวเลขที่เราวางไว้รายได้เจ็ดแสนล้านเนี่ยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
คิดว่าน่าจะเป็นไปได้
อ่าฮะ
นะครับว่าเราอาจจะทำรายได้ถึงประมาณเจ็ดแสนล้านกว่าๆนิดๆนะครับ
อืม อืม
แต่จำนวนคนครั้งเนี่ยคงจะลดลงนะครับจากเป้าหมายหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านคนครั้งเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็แสดงว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยมีการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเทียบกับปีหน้าซึ่งเราวางวางเป้าหมายไว้ว่าจะต้องมีนักท่องเที่ยวหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านคนครั้งนะครับเพิ่มประมาณ
ครับ
เก้า เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้แปดแสนล้านก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเรียกว่าเป็นเป็นอะไรที่ท้าทายการท่องเที่ยวสำหรับตลาดในประเทศค่อนข้างสูง
อ่า อ่าฮะ ครับ
นะครับ
โอ้ปีหน้านักท่องเที่ยวคนไทยเที่ยวในประเทศจำนวนคนจะเพิ่ม เก้าเปอร์เซ็นต์
เก้า
รายได้จะเพิ่ม สิบสี่เปอร์เซ็นต์
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เอาแค่เฉพาะเจ็ดแสนล้านปีนี้ถ้าได้นี่เป็นตัวเลขประวัติการณ์ของคนไทยเที่ยวไทย
ใช่ครับเพราะว่าโจทย์ใหญ่ของเราเนี่ยยังไงก็ตามเราจะต้องทำให้ได้
อ๋อ
สองจุดสอง ล้านล้าน
ปีหน้า
นะครับสัดส่วนของตลาดในประเทศนี่ก็แปดแสนล้าน
ครับ
นะครับ ถ้าปีนี้เนี่ยเราแตะที่เจ็ดแสนล้านขึ้นไปตามตามเป้าหมายเนี่ยนะครับคิดว่าในปีหน้าแปดแสนล้านเนี่ยเราก็พยายามที่จะไต่ให้ไปถึงนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขจะจะค่อนข้างสูงหน่อย
ครับ
แต่ถ้าดูสถานการณ์ทั่วๆไปสภาพเศรษฐกิจที่เริ่มกระเตื้องขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยเรื่องของสายการบิน
ครับ
นะครับการเดินทางที่ย่นระยะเวลา
อืม
ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีโอกาส ได้ใช้เวลาในสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับพวกสายการบินที่เป็น
อืม
low cost ต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
อืม ครับมาฮะ
มีส่วนช่วยทำให้การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยไปยังจุดหมายปลายทางเนี่ยง่ายมากขึ้น
ครับ
นะครับประหยัดเวลามากขึ้น
ฮะคุณทัศพลในฐานะเป็นผู้ประกอบการสายการบินแห่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ตัวเลขปีหน้ามันสูงจริงภาวะเศรษฐกิจซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีว่ามันชะลออยู่ระดับหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องการที่อยากจะให้ทุกอย่างกลับไปสู่ภาวะปกติเร็วคิดยังไงฮะ
ครับ คือปกติแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าบ้านเราจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
โชคดีของบ้านเราก็คือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยยังยังอยากที่จะไปเที่ยวเมืองไทยอยู่เพราะความมีเสน่ห์ของประเทศไทย
ใช่ อ่าฮะ
ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์อะไรเนี่ยไม่เกินหกสิบวัน
อืม
สถานการณ์จะกลับมาแบบเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จริงๆแล้วก็อยากที่จะให้ไตรมาสสุดท้ายซึ่งเป็นไตรมาสที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ
ครับ ไฮซีซั่น
high season เนี่ย
อ่า
จะได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยเราต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วก็คือว่าก่อนที่จะเข้าไตรมาสสี่เพราะว่าถึงไตรมาสสี่เนี่ยถ้าเกิดเขายังไม่จองเนี่ยเขาก็คงไม่มาอาจจะไปเที่ยวที่ประเทศอื่นเพราะฉะนั้นการที่จะให้นักท่องเที่ยวกลับมาในไตรมาสสี่เนี่ยนะครับก็ควรจะต้องทำอะไรให้มันเรียบร้อยภายในช่วง
อ่าฮะ อ๋อ
สามสิบวันหกสิบวันนี้นะครับเพื่อที่เขาจะได้นักท่องเที่ยวจะได้ทำการจอง
นับจากนี้ไป
booking เข้ามานะครับแล้วถ้าเกิดเข้ามาในไตรมาสสี่เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะส่งโมเมนตัมไปถึงไตรมาสหนึ่งและปีหน้าการท่องเที่ยวเนี่ยจะกลับมาเหมือนเดิมทั้งปีเลยนะครับ
อ่า อืมเพราะฉะนั้นจากนี้ไป สามสิบถึงหกสิบ วันต้องรีบทำให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่สู่ภาวะปกติเร็วๆนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พอฟังอย่างนี้แล้วยังไงเพราะตัวเลขมันเยอะขึ้นทั้งคนเที่ยวในประเทศก็ถูกวางเป้าให้มากขึ้น
ครับ ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะมีเป้ามากขึ้น
ครับผม
ศักยภาพของดอนเมืองแห่งนี้ที่ว่าจะเป็น low cost แห่งอาเซียนเนี่ย
ครับ
ถึงวันนี้จริงๆเราทำได้เต็มที่มากน้อยแค่ไหน
ก็ คิดว่าเราเตรียมพร้อมนะครับทางทางบริษัทท่าอากาศยานไทยเนี่ยก็เตรียมพร้อมไว้นะครับแล้วถ้าเราเปิด Terminal สองได้นะครับภายในปีนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
ก็สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึงสามสิบล้านคน นะครับแล้วต่อไปเนี่ยนะครับเราจะมีโครงการ
อ่า
พอปี ห้าแปด เริ่มต่อเลยนะครับเฟสสามเลยนะครับ
ครับ อืมฮะ
จะ renovate Terminal หนึ่งนะครับตัว
อ่าฮะ
Pier สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดตัว renovate ใหม่นะครับ
อ่าฮะ อืม
จะรองรับผู้โดยสารได้ถึง สี่สิบ ล้านคน
ฮะ
พอปี ห้าเก้า นะครับเราไปต่ออีกครับเราจะให้รองรับผู้โดยสารได้ถึง
ฮะ
หกสิบ ล้านคน
อ่าฮะ
นะครับนั่นคือสิ้นสุดก็คือว่าสุดยอดของดอนเมืองนะครับ
ฮะ
จากเดิมที่เคยรองรับผู้โดยสารได้ สามสิบหกจุดห้า ล้านนะครับก็จะไปถึง
อ่าฮะ
หกสิบ ล้านคน
ครับ
นะครับก็คิดว่าทางบริษัทเนี่ย
อืม
รองรับนะครับเพื่อส่งเสริมนะครับเศรษฐกิจนะครับและสายการบินใหม่ๆที่จะบินเข้ามานะครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้เราเน้นเรื่องความสะดวกรวดเร็วนะครับและปลอดภัยนะครับ
อ่า อืม
มาดอนเมืองครับง่ายๆครับสะดวกครับขึ้นเครื่องทันเวลาครับ
อ่า
ง่ายๆครับผม
หกสิบล้านคนนี่คนคงเดินกันให้ควักเลยนะฮะโอ้แล้วพูดเพื่อถึงศักยภาพการรองรับภายในอาคารเราก็จะทำให้คู่รองรับกับหกสิบล้านได้
ใช่ครับคือประมาณปี หกสิบ ที่ได้ข่าวว่าทางรถไฟสายสีแดง
อ่าฮะ ใช่
จะเสร็จใช่ไหมครับเราจะสร้าง
อืม
Terminal สามก็คือ Junction Terminal
อ่าฮะ
ไปรองรับเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟดอนเมืองของสายสีแดง
ครับ อืม
ดังนั้นผู้โดยสารเนี่ยสามารถมีทางเลือกที่จะมาดอนเมืองได้นะครับ
อืม
นอกจากถนนแล้วมีทางรถไฟแล้วนี่นะครับก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
อ่าฮะ อืมครับอย่างนี้คนไทยจะเที่ยวในประเทศเห็นศักยภาพสนามบินใหญ่โตอย่างนี้เนี่ยในฐานะที่ท่านดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์และยุทธศาสตร์ในประเทศอนาคตต้องทำอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้ไหมครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเดี๋ยวนี้เรื่องการเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะขึ้นเครื่องบินได้เหมือนกับขึ้นรถทัวร์ทั่วๆไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็มีการร่วมมือกับทางสายการบิน
ใช่อ่าฮะ ครับ
นะครับทุกสายการบินที่จะทำประชาสัมพันธ์ทำราคาพิเศษเพื่อให้เกิดกระตุ้นการเดินทางนะครับในส่วนของทททเองเนี่ยอย่างตลาดต่างประเทศเนี่ยอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เชิญสื่อมวลชนจากต่างทั่วโลกนะครับประมาณ
อ่าฮะ อืม
หนึ่งพัน รายนะครับเพื่อมาให้ดูข้อเท็จจริงนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยเเราอยู่ในภาวะที่มาท่องเที่ยวได้ตามปกตินะครับสำหรับตลาดในประเทศเองเนี่ยเราก็มีการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์
ครับ อ่าฮะ อืม
ออกทีวีโดยใช้
ครับ
ดาราเป็นตัวนำนะครับเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเพิ่มมากขึ้น
อ่าฮะ ครับมาในขณะที่นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเราปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้จีนจะเป็นนักท่องเที่ยวขาใหญ่ที่สุดและในอนาคตด้วยคุณทัศพลมองมองยังไงในเมื่อว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวจีนคือเค้กก้อนใหญ่ในอนาคต
ครับ ผมว่าจีนเนี่ยเป็นตลาดที่สำคัญสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะว่าอย่างของของทางกลุ่มของแอร์เอเชียเองเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยประมาณ
อ่าฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวจีน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าโดยถ้าเกิดนี่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะตกลงไปนะครับ
อ่าฮะ
จากปีที่แล้วเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ถ้าเกิดนับจำนวนผู้โดยสารเนี่ยปีที่แล้วหกเดือนแรกเนี่ยเรามีผู้โดยสารจีนเข้ามาประมาณ
ครับ
เก้าแสน คนประมาณ
ครับ
เก้าแสนห้าหมื่น ครับแต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตกไปแล้วก็ยัง
อ่าฮะ
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะครับซึ่งจริงๆเราควรจะได้ประมาณสัก
อืม
หนึ่งจุดห้า ล้าน
ครับ
นะครับก็คือว่าลดหายไปอาจเหมือนกับไม่โตแต่ว่ายังยังไงก็แล้วแต่ครึ่งปีแล้วก็ยังเป็นล้านคนที่เข้ามานะครับและผมเชื่อว่าเราเพิ่งไปแค่ไปสะกิดผิว ของประเทศจีนเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าวันนี้เราบินอยู่แค่ประมาณสิบเมือง
อ่า ครับ
แต่ด้วยความยิ่งใหญ่ของประเทศจีนแล้วก็มีเมืองที่ค่อยๆทยอยโตขึ้นมา
อ่าฮะ
เมืองระดับเกรด B เกรด C นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นที่เราเคยได้ยินชื่อกันไม่ว่าจะเป็นเซินเจิ้นกวางเจาปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เนี่ยอันนี้ผมถือว่าเป็นเมืองเกรด A
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยผู้โดยสารเนี่ยเคยมาเที่ยวเมืองไทยหมดแล้ว
อ๋อ
ครับแต่ว่าเมืองระดับสองระดับสามเนี่ยซึ่งทุกๆปีจะมีเมืองที่แบบทยอยโตขึ้นมาเศรษฐกิจดีแล้วก็ ข้อดีก็คือว่าทุกครั้งที่เขาอยากเดินออกทางออกนอกประเทศเนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้รับ อยู่อยู่ในความคิดของคนจีนว่าเป็นประเทศแรกที่อยากที่จะ
อยากจะมา
มามามาท่องเที่ยวนะครับแล้วผมเชื่อว่าในอีกไปถึงได้ถึง
ครับ
สี่ห้า ปีข้างหน้าปีละยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถที่จะโตได้คือท่องเที่ยวจีนนะครับ
ครับ ในฐานะภาคเอกชนมั่นใจไหมครับว่าโครงสร้างต่างๆที่ดอนเมืองจะทำให้จนถึงปี หกสิบ หรือรับได้ถึง หกสิบ ล้านคนเรามั่นใจแค่ไหน
เท่าที่เท่าที่อยู่มาก็อบอุ่นดีนะครับที่ดอนเมืองแล้วก็แล้วก็อย่างที่เรียนได้ทราบก็คือดีใจที่ว่าก่อนที่มันจะแออัดเนี่ยก็มีการขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้เห็นแผนระยะยาวก็ก็ก็ชื่นใจ
ครับขณะเดียวกันถ้าคนไทยใช้สนามบินในประเทศเยอะๆเนี่ยคิดว่าสิ่งอำนวยความสะดวกหรือข้อจำกัดบางอย่างควรร่วมกันร่วมมือแค่ไหน
ก็เท่าที่ดูในภาพรวมๆนะครับสนามบินดอนเมืองเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ความแออัดก็ไม่เหมือนกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับการเช็คอินการ เดินเข้าเดินออกเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับผมว่าโดยภาพรวมๆสนามบินดอนเมืองนี่ สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวชาวไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับยังมีความจำเป็นต้องขอรับการช่วยเหลืออะไรหรือไม่เพื่อที่จะทำให้ศักยภาพเนี่ยไปเร็วตามเป้าหมายระยะเวลาในการพัฒนาสนามบิน
ครับ <coughs> ตอนนี้จากที่ออกมามีข่าวมานะครับที่จะว่าเรื่องวีซ่าของชาวจีนนะครับ
ของชาวจีน
ทางสนามบินเนี่ยเราก็เตรียมพื้นที่นะครับเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือแล้วก็ประสานกับหน่วยงานเนี่ยภายในสนามบินได้ครบแล้วนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอนนี้ก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะมันจะชัดเจนไหมนะครับว่า ผู้โดยสารชาวจีนเนี่ยจะเข้าออกประเทศได้สะดวกยิ่งขึ้นไหมนะครับเพราะเรากลัวครับกลัวว่าถ้าเกิดว่า ประกาศออกมาชัดเจนนะครับผู้โดยสารจะชาวจีนจะหลั่งไหลเข้ามาเยอะนะครับกลัวว่าเตรียมจะเตรียมความพร้อมให้ไม่ทันนะครับตอนนี้เราก็เตรียมการว่าในระบบอย่างเล่นระบบแสดงข้อมูลการบินเนี่ยนะครับเราจะเพิ่มจากภาษาไทยภาษาอังกฤษมีภาษาจีนนะครับและป้ายต่างๆเนี่ยเราปรับเปลี่ยนนะครับให้มีภาษาจีนเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
แม้แต่เสียงประกาศเองก็มีภาษาจีนนะครับที่จะเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือกลัวกังวลว่าตัวอาคารเนี่ย
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
จะไม่สามารถรองรับผู้โดยสารได้นะครับได้พอเพียงถ้าเกิดว่ามีการประกาศออกมาชัดเจนนะครับ
ครับ
ก็พยายามเร่งครับเร่งที่จะเปิด Terminal สองให้ทันนะครับที่ว่าถ้าเกิดมีการเคลื่อนตัวของทางนักท่องเที่ยวสูงขึ้นนะครับเราคิดว่าอยากจะรองรับนะครับให้ช่วยประเทศไทยนะครับให้มีเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้เคลื่อนตัวได้รวดเร็วครับดอนเมืองก็คงจะหวังว่าอยากจะความชัดเจนนิดนึงครับผม
อ่าฮะ ครับเพราะฉะนั้นเชิญ
ตอน ตอนนี้ที่ตามข่าวอยู่นะครับ
อ่า
booking ของตลาดจีนเนี่ยก็เริ่มขยับแล้วนะครับที่เดินทางเข้าเมืองไทยนะครับเท่าที่
ครับ
ยังชะงักอยู่นิดนึงก็คือคงเรื่องวีซ่าที่ยังไม่มีความชัดเจน
เรื่องวีซ่า อ่าฮะ
นะครับผมว่าถ้าเรื่องวีซ่ามีความชัดเจนเนี่ยก็ตลาดท่องเที่ยวจีนก็คงกลับมาโดยเร็ว
อืม
นะครับ
ครับและระยะยาว
ครับ
สิ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวยั่งยืนที่สุดคืออะไรกันแน่
ผมว่าความความความนิ่งของประเทศนะครับเป็นหลักเลยเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยคนที่คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยเขาต้องการที่มาเที่ยวแล้วก็มาด้วยความสบายใจ
ครับ
ไม่มีเรื่องกังวลนะครับผมว่าหลังจากนี้ไปประเทศไทยเราน่าที่จะมีความสงบเรียบร้อยแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เป็นเสน่ห์ของแหล่งท่องเที่ยวของของโลกได้นะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เราได้สะท้อนกับทางด้านของผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการของการบินท่องเที่ยวในประเทศ แล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบกับท่าอากาศยานดอนเมืองซึ่งขณะนี้อย่างที่เราได้คุยกันนะว่าศักยภาพนั้นมีความใหญ่โตมากๆขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งน่าจะพูดได้ว่าเป็นประตูที่มีความภาคภูมิใจของคนไทยแน่ๆแต่ก็แน่นอนนะครับว่าอย่างที่หลายๆท่านได้สะท้อนให้เห็นท่องเที่ยวเปราะบางฟื้นตัวเร็วก็จริงแต่ถ้าจะให้ยั่งยืนสถานการณ์ทุกอย่างควรจะกลับคืนเข้าสู่ภาวะปกติอย่างเร็วที่สุดรวมถึงเป้าหมายต่างๆที่ต้องเร่งทำเพื่อฟื้นภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตนะครับและทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้ เราติดตามกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ผมและก็แขกทั้งสามท่านลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ